เปลี่ยนห้องธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นฟิตเนสสุดหรูด้วยงบเพียงแค่ 100,000 บาท ได้เครื่องครบทุกโซนออกกำลังกายจะมีเครื่องอะไรบ้างมาดูกัน วันนี้ทางทีมงาน Homefittools มาอยู่กันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อมาทำห้องฟิตเนสให้กับโครงการหมู่บ้าน เพื่อเปิดให้คนในหมู่บ้านใช้งาน และนี่คือห้องขนาด 12 ตารางเมตรที่เราจะมาลุยกันในวันนี้นะครับผม สำหรับโครงการนี้นะครับผมด้วยงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ไม่ให้เกิน 100,000 บาทเนี่ยแต่ทาง Homefittools เราเนี่ยก็สามารถลงเครื่องให้ได้เต็มห้อง ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่ง จักรยาน โฮมยิม ม้านั่งและดัมเบล ซึ่งทุกชิ้นเนี่ยเป็นเกรดที่เหมาะกับใช้ในโครงการหรือฟิตเนสเลยครับผม หลังจากการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางช่างของเราเนี่ยจะทำการทดสอบการใช้งานอุปกรณ์ทุกชิ้น มั่นใจในคุณภาพทุกชิ้นผ่านการทดสอบจากช่างประกอบโดยตรง หากพบปัญหาส่วนไหนทางช่างเราแก้ไขให้จบที่หน้างานให้เลย ใช้เวลาเพียง 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับห้องฟิตเนสขนาด 12 ตารางเมตร ก็พร้อมส่งมอบให้ถึงมือลูกค้า
สำหรับใครที่อยากมีเครื่องออกกำลังกายดีๆไว้ในบ้านทำห้องฟิตเนสในบ้านหรือโครงการหรือนิติบุคคลนะครับผมสามารถทักหาทางเราได้เลย ทางเรามีบริการพร้อมดูหน้างาน และสามารถจบดีลได้ในวันเดียวพร้อมติดตั้งให้เลยครับ
หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0944951811